การแข่งขันกีฬา SEA Games 2025 เดินทางมาถึงช่วงเวลาที่แฟนกีฬาทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ต่างจับตามองมากที่สุด เมื่อรอบรองชนะเลิศได้ปิดฉากลงอย่างดุเดือด และผลลัพธ์ที่ออกมาสร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับวงการกีฬาอย่างแท้จริง เพราะนี่คือสถานการณ์ที่หลายคนคาดไม่ถึง นั่นคือ รอบชิงชนะเลิศที่เป็นอินโดนีเซียล้วน ซึ่งสะท้อนถึงความแข็งแกร่งการพัฒนาและความต่อเนื่องของนักกีฬารุ่นใหม่จากแดนอิเหนาได้อย่างชัดเจนที่สุด การโคจรมาพบกันของ UBED และ ALWI ในรอบชิงชนะเลิศไม่ได้เป็นเพียงแค่การแข่งขันเพื่อเหรียญทองเท่านั้น แต่ยังเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีเป็นการพิสูจน์ว่าใครคือที่สุดของ SEA Games 2025 อย่างแท้จริง ในรอบรองชนะเลิศที่ผ่านมาทั้งสองนักกีฬาต่างแสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่เหนือชั้น UBED ลงสนามด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยม สไตล์การเล่นที่ดุดันแม่นยำและมีวินัยทำให้เขาสามารถควบคุมเกมได้ตั้งแต่นาทีแรกจนจบการแข่งขัน คู่แข่งพยายามต้านทานอย่างสุดความสามารถ แต่ไม่อาจหยุดยั้งพลังและจังหวะการเล่นที่ไหลลื่นของ UBED ได้เลยทุกการเคลื่อนไหวสะท้อนถึงการเตรียมตัวมาอย่างหนัก ความนิ่งในจังหวะสำคัญและความเฉียบคมในช่วงตัดสินเกมคือกุญแจสำคัญที่ทำให้เขาผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้อย่างสง่างาม ขณะเดียวกัน ALWI ก็ไม่น้อยหน้าการแข่งขันรอบรองชนะเลิศของเขาเต็มไปด้วยความเข้มข้น เกมดำเนินไปอย่างสูสีแฟนกีฬาต่างลุ้นกันจนแทบหยุดหายใจ ALWI แสดงให้เห็นถึงหัวใจนักสู้ที่แท้จริง แม้จะเผชิญกับแรงกดดันจากคู่แข่งและเสียงเชียร์รอบสนาม แต่เขายังคงรักษาสมาธิเล่นตามแผนและรอจังหวะของตัวเองอย่างอดทน เมื่อโอกาสมาถึงเขาไม่ปล่อยให้หลุดมือความเด็ดขาดในช่วงเวลาสำคัญทำให้ ALWI สามารถพลิกสถานการณ์และคว้าชัยชนะไปได้ในที่สุด เสียงเฮของแฟนอินโดนีเซียดังกึกก้องไปทั่วสนาม เป็นสัญญาณชัดเจนว่าประเทศนี้กำลังครองความยิ่งใหญ่ในรายการนี้อย่างแท้จริง ผลการแข่งขันรอบรองชนะเลิศที่จบลงด้วยการที่นักกีฬาอินโดนีเซียทั้งสองคนผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศทำให้กระแส All Indonesia Final กลายเป็นหัวข้อร้อนแรงในโลกออนไลน์ทันที แฟนกีฬาในโซเชียลมีเดียต่างพูดถึงการพัฒนาระบบฝึกซ้อม การคัดเลือกนักกีฬาและการสนับสนุนจากสมาคมกีฬาอินโดนีเซีย ที่ส่งผลให้เกิดความสำเร็จในระดับภูมิภาคอย่างต่อเนื่อง หลายคนมองว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลลัพธ์จากการวางแผนระยะยาวและการลงทุนในนักกีฬารุ่นใหม่อย่างจริงจัง เมื่อมองไปที่รอบชิงชนะเลิศที่กำลังจะมาถึง การพบกันของ UBED และ ALWI กลายเป็นแมตช์ที่ทุกคนตั้งตารอ เพราะทั้งสองรู้จักกันเป็นอย่างดี เคยเผชิญหน้ากันมาแล้วหลายครั้งในระดับเยาวชนและระดับอาชีพ ความคุ้นเคยนี้ทำให้เกมรอบชิงชนะเลิศมีมิติที่ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่แค่เรื่องของฝีมือแต่เป็นการวัดกันที่แท็กติกสภาพจิตใจและการปรับตัวระหว่างเกมแฟนกีฬาหลายคนเชื่อว่านี่จะเป็นหนึ่งในรอบชิงชนะเลิศที่เข้มข้นที่สุดของ SEA Games 2025 ตารางการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศถูกประกาศออกมาอย่างเป็นทางการ โดยการแข่งขันจะจัดขึ้นในสนามหลักที่รองรับผู้ชมจำนวนมาก เพื่อให้แฟนกีฬาได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ครั้งนี้ บรรยากาศคาดว่าจะเต็มไปด้วยสีแดงขาวจากธงชาติอินโดนีเซีย เสียงเชียร์เสียงกลอง และพลังใจที่หลั่งไหลมอบให้กับนักกีฬาทั้งสองคน ไม่ว่าจะเป็น UBED หรือ ALWI ต่างก็ได้รับการสนับสนุนอย่างล้นหลาม เพราะไม่ว่าใครจะคว้าเหรียญทองไปครอง สุดท้ายชัยชนะก็ยังคงเป็นของอินโดนีเซียอยู่ดี อย่างไรก็ตามสำหรับตัวนักกีฬาแล้วความรู้สึกย่อมแตกต่างออกไปการได้ลงแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ SEA Games คือความฝันของนักกีฬาทุกคนและการที่ต้องเผชิญหน้ากับเพื่อนร่วมชาติ ยิ่งเพิ่มแรงกดดันและความคาดหวัง UBED ต้องแบกรับความหวังจากฟอร์มอันยอดเยี่ยมที่เขาแสดงให้เห็นมาตลอดทัวร์นาเมนต์ ขณะที่ ALWI ก็ต้องพิสูจน์ว่าชัยชนะในรอบรองชนะเลิศไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และเขาพร้อมจะก้าวขึ้นเป็นแชมป์อย่างแท้จริง ในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญกีฬาหลายคนวิเคราะห์ว่าคีย์สำคัญของเกมนี้จะอยู่ที่การเริ่มต้น หากใครสามารถคุมจังหวะเกมได้ก่อน จะมีความได้เปรียบอย่างมาก UBED มีจุดเด่นในเรื่องความสม่ำเสมอและการเล่นที่รัดกุม ส่วน ALWI มีความเร็ว ความกล้าได้กล้าเสียและพลังในการพลิกเกมทั้งสองสไตล์ที่แตกต่างกันนี้ทำให้รอบชิงชนะเลิศยิ่งน่าสนใจ และยากที่จะคาดเดาผลลัพธ์ล่วงหน้า SEA Games 2025 ครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงเวทีแข่งขันเพื่อเหรียญรางวัลเท่านั้น แต่ยังเป็นภาพสะท้อนขององค์การเปลี่ยนผ่านในวงการกีฬาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การที่อินโดนีเซียสามารถส่งนักกีฬาสองคนเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ แสดงให้เห็นถึงความลึกของขุมกำลังและความพร้อมในทุกมิติ ทางด้านเทคนิคร่างกายและจิตใจสิ่งเหล่านี้กำลังสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ และยกระดับมาตรฐานการแข่งขันของภูมิภาคโดยรวม เมื่อเสียงนกหวีดเริ่มต้นรอบชิงชนะเลิศดังขึ้น โลกทั้งใบของแฟนกีฬาจะหยุดนิ่งอยู่ที่สนามแห่งนั้น ทุกสายตาจะจับจ้องไปที่ UBED และ ALWI การแข่งขันจะตัดสินด้วยรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ความผิดพลาดเพียงเสี้ยววินาทีอาจเปลี่ยนชะตากรรมของเกมได้ทันที นี่คือเสน่ห์ของกีฬาและนี่คือเหตุผลที่ SEA Games 2025 ได้รับความสนใจอย่างล้นหลาม ไม่ว่าผลการแข่งขันสุดท้ายจะออกมาเป็นอย่างไร หนึ่งสิ่งที่แน่นอนคือรอบชิงชนะเลิศแบบ All Indonesia Final จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ SEA Games ในฐานะหนึ่งในช่วงเวลาที่น่าจดจำที่สุด เป็นบทพิสูจน์ของความมุ่งมั่นความเสียสละและพลังของนักกีฬาที่ทุ่มเททุกอย่างเพื่อธงชาติของตนเอง และสำหรับแฟนกีฬาแล้วนี่คือแมตช์ที่ไม่ควรพลาดแม้แต่วินาทีเดียว